นี่อะไรเอ่ย เรามีของมาแนะนำอันนี้คือถุงปัสสาวะพกพา เวลาเราไปข้างนอกรถติด เราต้องควรมีอันนี้ เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันนะ นี่ไง ของที่เราจะแนะนำวันนี้คือถุงปัสสาวะพกพาหรือถุงฉี่นั่นเอง อันนี้ขนาด เจ็ดร้อยซีซี เราเคยใช้แล้ว มันดีเลยบอกต่อ เพราะตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเราขึ้นทางด่วน โอ้โห ตอนนั้นปวดปวดมาก เราทานน้ำไปเยอะ ทานข้าวเสร็จเราขับรถกลับบ้านเราขึ้นทางด่วน เลยต้องมีเนี่ยนึกถึงไอ้อันแรกเลย แล้วมันใช้ดีจริงๆ เพราะบนทางด่วนเราหาห้องน้ำไม่ได้ พอถึงตรงนั้นเราต้องเนี่ยต้องใช้อันนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูกันนะคะ ทีนี้เรามาดูข้างในกัน ข้างในมันก็จะมีถุงเจลสีขาวๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ซึมซับน้ำปัสสาวะของเราไว้ไม่ให้หกนะคะ แล้วเราก็ใช้เสร็จเราก็ปิดนะคะ เนี่ยยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเราปัสสาวะนะคะ น้ำเราก็ลงไปในนี้นะคะ พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยเจลตรงนี้มันก็จะเป็นวุ้นนะคะ แล้วเราก็ปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็พิงไว้ อันเนี้ยเสร็จแล้วใช้เสร็จแล้วนะคะ มันดีราคาถูก ราคาไม่ถึงไม่ถึงสิบบาทอะค่ะนะคะ พกพาง่าย ราคาถูกนะคะ ควรมีไว้เลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วมันจำเป็นมาก นะคะ เราปักลิงก์ตะกร้าไว้ด้านล่างเลย ดีจริงๆนะ